สวัสดีครับ เอ จี หนึ่งศูนย์เจ็ด เนาะตัวนี้ก็หนึ่งศูนย์เจ็ดที่มองก็หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับก็ เอ่อ บินตกมาเนาะก็มีขานะครับหักสองข้างนะครับก็เป็นขา A ทั้งคู่นะครับจะเป็น A หลังแล้วก็ A หน้านะครับก็คือขาหน้าซ้ายแล้วก็หลังขวาเนาะหักทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ว่าจะดัดคืนให้นะครับแต่ดูแล้วไส้ในมันแตกไว้แล้วนะครับก็เปลี่ยนดีกว่าเนาะเปลี่ยนไปเลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็จบละ ทดสอบ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทใบให้ดูที่เหลือก็ทดสอบบินนะครับ พึ่ง โอเคก็จะประมาณนี้ที่เหลือก็ประกอบลองบินนะครับ โอเคเดี๋ยวช่วงบินมาว่ากันใหม่นะครับสำหรับเจ้าตัว เอ จี เก้าศูนย์ เจ็ด นะครับ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอ้โทษทีมันหลายตัวนะ สำหรับเจ้าตัวหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับก็ ดูสภาพครับฟังท่านวอไปด้วยนะครับก็แรงบันดาลใจให้ชีวิตก้าวไปผมว่าทำงานแบบนี้นะครับมันอยู่คนเดียวเนาะก็ฟัง พระท่านเทศไปด้วยนะครับมันก็ทำให้เรานิ่งขึ้นนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับอยู่ในห้องคนเดียวเหงาๆนะครับแล้วก็กับอยู่กับโดรนปัน ในเป็นลังนะครับเป็นสิบกว่าตัวนะครับที่รอขึ้นเขียงอยู่ใช้คำว่ารอขึ้นเขียงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับส่วนท่านไหนที่รอคิวอยู่หรือว่ารออะไรอยู่นะครับก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ อะไหล่มันค่อนข้าง หายากนิดนึงนะครับบางรุ่นก็อะไหล่เริ่มเริ่มขาดตลาดนะครับมันต้องซื้อมาเป็นตัวเพื่อมาชำแหละผมก็ต้องมานั่งรอว่า มีเพื่อนหรือยังนะครับมีเพื่อนหมายความว่ามีลำไหนที่มาแล้วมันมันอาการแบบใกล้เคียงกันเนี่ยลำหนึ่งสามารถแยกอะไหล่ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ที่มันเป็นอะไหล่ที่เป็นชิ้นนะครับที่สั่งเข้ามามัน มันค่อนข้างหายากมันจะไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนมันหาง่ายเนาะตอนนี้อะไหล่มันเริ่มเริ่มหายากผมว่ารออีกสักพักนะรอให้ให้จีนเขานิ่ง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 ก่อนนะครับถ้าจีนเขานิ่งๆก็อะไหล่ก็คงจะรันออกมาได้เหมือนเดิมนะครับ อะไหล่ก็จะจะออกมาได้เหมือนเดิมนะครับโอเคสำหรับเจ้านี้ก็เดี๋ยวเหลือประกอบเก็บรายละเอียดแล้วทดสอบบินครับผมโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ